โอ้ใส่ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อแขนยาวอีกเนาะ <laughs> ใส่เสื้อแขนสั้นเลยบ่ฮ้อนแดดบ่ อ่า เวลาตัดก็ระวังหินพี่น้องเอ้ยย่านหินกระเด็นใส่ ลิลี่ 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 มาไว้ เฮ้ยทำท่าปวดจือ โอ้ยเฮ้ย เด้ออย่าเด้อโอ้มักลิ้นน้ำขนาดโอ้ โอ้มาเนี่ยต้องแบบเพิ่นมักน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> ว้าเปียกหมดเลยโอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มา อ่าตัดหญ้าตามเคยพี่น้องเอ้ย อ่าสิพามาเบิ่งปลาเพิ่นตัดหญ้าเนาะ ฝรั่งตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย พอจรก็หากะ อ่าตัด แล้วของเช้านี่พี่น้องนี่ทางพุ่นเนาะ อ่าพักกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยจังสิอ่าลุยต่อ ตัดของเช้านี่ก็ได้หลายเติบพี่น้องโอ้ทางพุ่นเนาะ โอ้แถวกกบกโอ้ พาไปเบิ่งปลาเพิ่นตัดหญ้าก่อน เจ้าของบ้านตัดหญ้าเองเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือทางนี้นี่เพิ่นตัดเองเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นตัด อ่าแต่แต่เพิ่นมาพุ่นเนาะ รอบสวนเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นผลไม้เนาะ รวมๆกัน ผลไม้ก็สิมีมะพร้าวมีมะม่วงพี่น้องเอ้ย นี่บ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยัง เนี่ยฮะ ตัดเองเลยพี่น้องขาเพิ่น โอ้ โอ้ใส่ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่เสื้อแขนยาวอีกเนาะ <laughs> ใส่เสื้อแขนสั้นเลยบ่ฮ้อนแดดบ่ อ่า เวลาตัดก็ระวังหินพี่น้องเอ้ยย่านหินกระเด็นใส่ ตัดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตัดยามเช้าแล้วก็ตัดรอบแรงเนาะ อ่า คือแถวนี้เพิ่นตัดเองเบิดเลยพี่น้องแถวนี้เนาะ โอ้ อ่าวิวิ ลิลี่ <laughs> โอ้ลงลิ้นน้ำผมมามันมักอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ไปละปบละ ลิลี่ ลิลี่ อันนี้โอ้ยเพิ่นบ่จื้อ ลิลี่ลิลี่ ลิลี่ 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 มาไป เฮ้ยทำท่าบ่จื้อโอ้ยเฮ้ย เด้ออย่าเด้อโอ้โอ้ โอ้ ไปอาบน้ำผู้ไปโตนน้ำน้องผู้ อ่า เออบอบอบออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อ อย่าดื้อ โอ้ โอ้แถวสะนี่หกอะไรพี่น้องไอ้ ปจรว่าสิมาหาตัดอยู่แถวริมสะก่อนพี่น้องพอมันหกเนาะ เวลาอยากไปหา ใส่เบ็ดใส่ยัง มันหกมันยังย่านงูย่านยังพี่น้องไอ้นี่ แต่รอบๆสระก่อนเนาะแบบตัดให้มันเป็นแปลนพี่น้องเวลาเฮาย่างเฮาย่างมันก็ จะได้สะดวกสบาย นี่มันหกมันยังย่างไปก็ย่านเหยียบงูเหยียบยัง ผัวมันนั่นก็เห็นงูตัวบักใหญ่งูเห่า โอ้โอ้ มักลิ้นน้ำขนาดโอ้ โอ้มาเนี่ยต้องแบบเพิ่นมักน้ำพี่น้องเลย โอ้ <laughs> บ่เปียกบ่ได้โอ้ย บ่บ่บ่ เนาะแถวนี้ตัดให้มันเป็นแปลนเลยพี่น้องโอ้ถ้า มีงัวมีอย่างเนาะตัดไปให้งัวพี่น้อง มันอยู่ไกลเนาะ บ้านอยู่ใกล้ตัดใส่รถไปให้งัวกินโอ้หักแล้วนี่หญ้า สะกะโอ้เลิกพี่น้อย บ่มีหมูลงคันอยากอ่า เอาปลาเอาหยังกันเนาะมีแต่ใส่เบ็ดเอาพี่น้องบ่กล้าลง ใส่หมองใส่หยังบ่ฮู้ว่าเลิกส่ำใด แต่คนงานเก่าเพิ่นก็ลงไปอยู่พี่น้องพวกเสื้อผ้าเพิ่นเนาะเพิ่นเอาไปฟาดไว้อยู่พวก เพิ่นใส่หมองใส่หยัง ปลาก็มีตัวใหญ่ๆ หมู่คู่มาหามาลิ้นน้ำกันนี่แหละปลาในหนองนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาก้อยสู่กิน ของอยู่ของกินเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเนาะพี่น้องปูปลาอยากอ่า จับขึ้นมากินได้เนาะ เออ ถ้าตัดหญ้าแปลนเบิดนี่แฮ่งเป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย นี่มันหกน้ำหญ้าเนาะ ถ้ามันแปลนแล้วโอ้ ย่างไปใส่เลียวไปใส่ก็สบายหูสบายตา บ่าวจรก็ถือว่าโชคดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ได้มาอยู่นำแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นบุญบุญวาสนาของบ่าวจรเนาะ ที่ได้มาอยู่นำแม่เพิ่น คิดว่าโอ้ สิได้ไปทำงานอยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ได้มาอยู่ นี่ก็ใกล้บ้านเท่าไหร่พี่น้องเอ้ยใกล้พ่อใกล้แม่ใกล้ ลูกใกล้เมียแน่ แห้งอ่า อ่าดีใจเนาะ ที่พอได้อ่าจากลูกเมียไปอยู่ไกลพี่น้องไปอยู่ อ่าทำงานอยู่ไทยก็ จักสิเป็นอะไรเนาะบ่อนทำงงทำงานเฮา เฮาก็มาอยู่บ้านหลายปีแหละไป อ่าสู่งานใหม่จักงานสิเป็นแบบใดจัก อ่าเฒ่าแก่สิเป็นอะไรเนาะ อ่าหมู่คู่ร่วมงานนี่พี่น้องเอ้ยจักสิดีบ่ดี ได้มาอยู่นี่แบบโอ้สบายสบายเลยพี่น้องเอ้ย เวียกงานก็มีแต่ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยตัดหญ้า ความสะอาดอ่าเดินแล้วต้นมงต้นไม้เนาะ ถ้าบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้มาอ่าคุมเฮาเนาะบ่ได้มาเร่งเฮาเพิ่นนี่แบบ อ่าเฮ็ดตามใจเนาะเมื่อยก็เซา ต้นต้นไม้ครับโอ้ยต้นใหญ่ๆต้นบกต้นหยางพี่น้อง ยามเฮ็ดออกก็กกบกสองก้งสองต้นนะ โอ้ออกลายพี่น้องเอ้ยเก็บเป็นกระตาเพิ่นว่ายามเฮ็ดออกอะ คือทางแม่ทางอ่าป้าเพิ่นก็เพิ่นบ่ได้ถือโตเนาะพี่น้องสบายสบายเป็นกันเอง คือต้นมงต้นไม้ก็ยามนี้ก็บ่ได้รดพี่น้องเอ้ย เป็นยามฝนยามหยังเนาะ อ่า คือยามแล้งก็บ่ บ่ได้รดคือกันพี่น้องเปิดสายยางเอาเปิดอ่าแบบ อ่าเพิ่น เดินสายยางทั่วเพิ่นเนาะเขาเอิ้นหยัง อ่าที่มันเปิดเองนะพี่น้องบ่าวจอนก็บ่ฮู้คือกันเนาะจักเขาเอิ้นแบบใด สปริงเกอร์หรืออิหยังนี่แหละ อ่าบ่าวจอนก็สิไปหาตัดหญ้าต่อพี่น้องเอ้ย แถวนี้สิเป็นบ่อนตัดวานนี่พี่น้องนี่ ตัดหญ้าแปลนก็เป็นตาอยู่แหละพี่น้องเอ้ย แต่กี้เนาะโหขนาดพี่น้องแถวนี้มีแต่หญ้า หญ้าเป็นป่าแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ซุ่มได้ที่บ่จอนตัดมันแห้งมันยังก็กวดมาจูดมาหยังพี่น้อง แถวนี้สิตัดมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยตัดวังเช้านี่เนาะนี่แถวนี้ แต่ดอนนี่พี่น้องเอ้ยพูดแล้ว ตัดดอนนี่เลยน้องอยากสิได้ผักเนาะ เช้านี้ก็ได้หลายเติบพี่น้องนี่ตัดตัวนี้ไป พุ่งทางเลย นี่ ตัดมาพุ่นเนาะ อ่ามื้อนี้น่าสิแล้วพี่น้องทางนี้เนาะ ทางนี้กำดอนต้นน่ะน่าสิแล้วมื้อนี้ ตัดไปทีละเล็กละน้อยพี่น้องว่าป๊าดบักบกก่อน บกกระดกขนาด ถ้าอันบ่มีหินก็ตัดสบายพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าตัดหยังก็เสียเวลาเราตัดถือหินทางหยังมันกระเด็นกระดอนเนาะ ตัดแปลนเบิดแล้วก็โอ้เวลาย่างมันยังก็สบายพี่น้อง ทางกันเนาะ เป็นทางแม่เพิ่นเฮ็ดให้ได้พี่น้องนี่ แม่เพิ่นดุดให้ โอ้ลงฮอดคลองพุ่นเนาะ ฮอดแคมคลองพุ่นพี่น้องเลย ตัดหญ้า ซุมนี้แล้วก็สิพูดแล้วพี่น้องว่าสิเมื่ออ่าเมื่อบ้านเนาะ สิเมื่อหับสาวผ่อนกับน้องมิวกี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมา อ่าอยู่น้ำเนาะ แบบว่าไปไปมามาอะไรพี่น้องเอ้ยมานอนสองสามคืน แล้วก็อยากเมื่อจอบเพื่อนจอบหยังกับเมื่อได้เนาะ บอกอยากให้เพิ่นมา อยู่น้ำแบบว่าคุ้นเคยกับพี่น้องแบบไปไปมามาเนาะ บางเทื่อก็อยู่ผู้เดียวก็อ่า ก็สิว่าเหงาก็เหงาเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีหมู่ปากหมู่เว้านำ เวลานอนยามค่ำกลางคืนก็ นอนก็ อ่า รับตื่นๆเนาะก็อยากคิดอ่า ย่านแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ใครแน่มื้อนี้บ่แดดพี่น้อง ฮะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็ได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง